สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้มีเวลาก็หยิบพระน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งมานำเสนอนะครับ เป็นเหรียญ ที่โด่งดังนะครับเหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญประสบการณ์5นัดนะครับ ของหลวงปู่แหวนนะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปังปีพ.ศ. 2518 นะครับ ที่ว่า5นัดก็คือเคยมีผู้มีประสบการณ์นะครับออกข่าวโด่งดังทั่วประเทศโดนยิง5นัดไม่เป็นอะไรนะครับรอดตายได้อย่างปาฏิหาริย์นะฮะก็เลยเรียกว่ารุ่นประสบการณ์5นัดนะครับแต่ไม่แนะนำให้ไปลองนะครับ เป็นเหรียญที่มีเจตนาการสร้างดีนะครับผม สร้างให้แก่ข้าราชการ ทหารตำรวจข้าราชบริพารทั้งหลายนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย นะครับในการหาเงินนะครับ ถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถเพื่อหารายได้สมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยนะครับ เป็นเหรียญดีพิธีใหญ่เจตนาสร้างดีนะครับน่าใช้มากนะครับถ้ามองหาพระที่น่าใช้ผมก็แนะนำนะครับราคายังไม่แรงมาก ยังมีให้เรา ซื้อหาเช่าได้ตลอดนะครับเหรียญรุ่นนี้น่าใช้มากนะครับ ที่เห็นนะครับก็จะเป็นเหรียญ รูปทรง แบบนี้นะครับลักษณะหลวงพ่อก็ยืน ถือไม้เท้านะครับแล้วก็มีตอกโค้ดด้านข้างนะครับ มีตอกโค้ดแล้วก็ เป็น เหรียญที่มีขนาด ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับนี่นะครับ มีความหนานะครับมีความหนาพอสมควรนะครับเหรียญแท้ต้องมีความหนาความลึกความตึงความชัดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น เห็นไหมครับรูป ชฎาเห็นไหมครับขึ้นมาสวยงามคมชัดลึกนะครับแล้วก็จะมีหัวใจร้อยเรียงกันเห็นไหมครับ นี่นะฮะ สวยงามครับเหรียญรุ่นนี้น่าใช้นะครับ เวลาผมไปเดินสนามหรือว่าไปเจอตามแผงพระผมก็จะหยิบมา แล้วก็ซื้อมาเก็บไว้นะครับ อันนี้สำคัญนะครับก็จะเป็นต่อโค้ดเนี่ยนะครับนี่ เล่นไม่ยากครับก็เบสิกเหรียญนะครับรุ่นนี้เห็นไหมครับขอบข้างขอบตัดก็จะเป็นยุค 2500 เห็นไหมครับ 2500 ต้นๆก็จะมีรอยฉีกเห็นไหมครับรอยฉีกตัดฉีกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นรอยตำหนิตรงนี้นะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นบล็อกที่เรียกกันก็จะเป็นบล็อกเสาอากาศนะครับบล็อกเสาอากาศก็จะมีเส้นตรงนี้เห็นไหมครับวิ่งขึ้นมา เรียกเป็นบล็อกเสาอากาศนะครับ แล้วก็จะมีบล็อกวงเดือนนะครับแยกออกไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลงกล้องให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูความชัดนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ก็จะมีการผ่านการใช้มานะครับ นี่ครับแต่ก็ยังคมชัดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวหนังสือนี่เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับ นี่ครับ เป็นแท่งเป็นสันคมนะครับ โค้ดตอกได้ลึก ครับ ชัดเจนนะครับโค้ด นี่นะครับ นี่ครับ สวยงามครับเหรียญรุ่นนี้ แล้วก็จะมีนี่ครับหน้าตาท่าน นี่ครับ นี่ครับ เหรียญนี้ก็จะมีการใช้มานะครับ ครับ นี่ครับ หลวงปู่แหวนเป็นพระที่ปฏิบัติดีมากนะครับในยุคนั้นนะฮะ สายกรรมฐานศิษย์หลวงปู่มั่นนะครับ เป็นพระอรหันต์ที่แบบกราบได้สนิทใจนะครับ เป็นพระที่ มีบารมีนะครับ ส่วนตัวผมจะชอบพระสายกรรมฐานหลวงปู่มั่นเป็นพิเศษนะครับ เพราะชอบ ศึกษาแล้วเลื่อมใสนะครับในการปฏิบัติตัวของท่านนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับหูเจาะก็ต้องเป็นธรรมชาติปิ้นเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ ไล่ลงมานี่ครับความคม ขอบ เห็นไหมครับตั้งเป็นสันนะครับ นี่ครับ ราคายังจับต้องได้ครับเป็นราคายังไม่แรงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นบล็อกเสาอากาศนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับปีพ.ศ. 2518 ชัดเจนนะครับ นี่ครับ ความเป็นธรรมชาติต้องมีความลึกนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะชัดลึกนะครับ ปั๊มออกมาชัดลึกคมนะครับ นี่ครับ ขอบตัดเดี๋ยวผมจะลองไล่ดูให้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่น่าใช้นะฮะเพื่อนๆพี่ๆลอง เจอก็อย่าลืมนะครับ เช่าหาติดตัวไว้นะครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ นี่ครับ เราเล่นพระ เช่าพระก็ หาเช่าพระราคาที่ยังไม่แรงได้นะครับทุกวันนี้พระดีๆที่แท้ทัน เกจินะครับแท้ทันท่านปลุกเสกนะครับเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ เพราะว่าถ้าจะไปเล่นรุ่นหลักๆแพงๆนะครับมันก็จะ ทำให้ เงินทองเราก็ช่วงนี้หายากนะครับเราก็ต้องปรับตัวนะครับ ดีหมดละครับพระที่แท้ทันท่านปลุกเสกนะครับ นี่ฮะ อยู่ที่เราปฏิบัติตัวนะครับ ตามหลักธรรมคำสอนนะครับ อยู่ในศีลในธรรมทุกอย่าง เราก็จะออกมาดีนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมรับฟังในครั้งนี้นะฮะ หากเพื่อนๆพี่ๆดูแล้วนะครับอยากเป็นกำลังใจให้การนำเสนอนะครับ มีออกมาต่อเนื่องก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ